ตอนนี้ทางช่องของเราเนี่ยก็ได้มี merch ออกมาขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือกล่องสุ่มรถถังจิ๋วนั่นเองนะครับ เอาใจสายประวัติศาสตร์สงครามโลกด้วยคอลเลกชันแรกของเรานะครับผมนั่นก็คือคอลเลกชันรถถังเยอรมันที่มีนะครับผมให้สะสมมากกว่า 30 แบบ ไม่ว่าจะเป็น Panzer 3 Panzer 4 Tiger หรือแม้กระทั่ง King Tiger สายสะสมเนี่ยห้ามพลาด ราคาอยู่ที่กล่องละ 199 บาท ถ้าสนใจเนี่ยสามารถซื้อได้ผ่านทางช่องทางเพจ Facebook History World โลกประวัติศาสตร์ ลิงก์เนี่ยนะครับผมจะอยู่ด้านล่างคลิป ทักแชทมาได้เลยนะ ซึ่งถ้าซื้อตอนนี้เนี่ยนะครับผมเรามีของแถมเป็นรถคูเบลวาเกนจิ๋วแถมไปให้เลยนะครับผมกล่องละ 1 คัน โดยที่ของแถมเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะทุกคน อย่ารอช้ามาสะสมรถถังกล่องสุ่มของ History World โลกประวัติศาสตร์กันดีกว่านะครับ ช่วงนี้เนี่ยนะครับผมเรื่องราวของประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างกัมพูชาเนี่ยกำลังร้อนแรงเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะเอาเรื่องราวประวัติศาสตร์ของกัมพูชาอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้มิติเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านนี้ โดยที่เรื่องราวที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังกันเนี่ยนะครับผมเป็นสงครามระหว่างกัมพูชาและเวียดนาม ซึ่งเรียกได้ว่าสงครามนี้เนี่ยแหละครับผมที่เป็นจุดเริ่มต้นของอำนาจตระกูลฮุนจากผู้นำที่เรารู้จักอย่างนายกรัฐมนตรีฮุนเซนและลูกของเขาอย่างฮุนมาเน็ตนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับผมเรามาเริ่มรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่า ถ้าเกิดพูดกันถึงสงครามในละแวกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะรอบๆบ้านเราเนี่ยในช่วงสงครามเย็นเนี่ยน้องๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับผมแค่สงครามเวียดนามใช่ไหมที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราอะไรแบบนี้ ซึ่งสงครามเวียดนามจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสงครามอินโดจีนครั้งที่2แต่น้องๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีสงครามอินโดจีนอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือสงครามอินโดจีนครั้งที่3หรือที่หลายคนอาจจะรู้จักกันนะครับผมในชื่อเรียกว่าสงครามกัมพูชาเวียดนามนั่นเองนะครับซึ่งสงครามครั้งนี้เนี่ยทุกคนรู้กันไหมว่ามันเป็นสงครามสเกลใหญ่ระหว่างรัฐคอมมิวนิสต์ที่ตีกันเอง ฝั่งของกัมพูชาเนี่ยนะครับผมตอนนั้นเนี่ยใช้ชื่อว่า Democratic กัมพูเจียหรือกัมพูชาประชาธิปไตย รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็คือพวกเขมรแดงนั่นเอง ต่อสู้กับ Socialist Republic of Vietnam หรือสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ก็คือประเทศเวียดนามเนี่ยแหละครับผมที่เพิ่งจะเอาชนะสหรัฐอเมริกาในสงครามอินโดจีนครั้งที่ 2 หรือสงครามเวียดนามที่ผ่านมานี่เองสองประเทศนี้ตีกันได้ยังไง ต้องบอกเป็น background กันก่อนนะครับว่าหลังจากที่สหรัฐได้พ่ายแพ้ในสงครามเวียดนามและต้องถอนกำลังกลับไปแล้วเนี่ยเขมรแดงเนี่ยนะครับผมที่จากเดิมเป็นเพียงแค่กองกำลังปฏิวัติคอมมิวนิสต์และเคยเป็นพันธมิตรที่สำคัญนะครับผมกับทางฝั่งของเวียดนามเหนือเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ทำให้สามารถโค่นล้มรัฐบาลที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอย่างสาธารณรัฐเขมรที่นำโดยนายพลลนนลงได้ เมื่อเขมรแดงยึดอำนาจมาได้แล้วเนี่ยพลพตเนี่ยนะครับผมก็กลายมาเป็นผู้นำของประเทศกัมพูชาไป แล้วพลพตเนี่ยนะครับผมก็เลือกที่จะใช้นโยบายในการบริหารประเทศเนี่ยนะครับผมลอกเลียนมาจากลัทธิเหมา ซึ่งถ้าจะอธิบายง่ายๆว่าแตกต่างจากคอมมิวนิสต์ทั่วๆไปหรือมาร์กซิสต์ยังไงเนี่ยเอาแบบบรรทัดเดียวเข้าใจง่ายๆเลยคือสุดโต่งกว่า และมันคือการนะครับผม shape สังคมให้กลายมาเป็นสังคมเกษตรกรรมอย่างเต็มตัว หรือที่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า agrarian society นั่นเอง นี่แหละครับผมก็เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติชนชั้นครั้งใหญ่ของทางกัมพูชา ได้มีการล้างเมืองนะครับผมเอาคนออกจากเมืองหลวงเข้าไปปลูกข้าวในทุ่งนา ใครที่มีหลักฐานว่าเป็นปัญญาชนเนี่ยคือบุคคลที่ได้รับการศึกษามาจะถูกยิงทิ้งถูกฆ่าทิ้งหมดเลย เป็นเหตุการณ์อันโหดร้ายในประวัติศาสตร์มนุษยชาตินะครับผมที่ถูกเรียกว่า Cambodian Genocide หรือทุ่งสังหารกัมพูชานั่นเอง น่ากลัวมากๆนะครับผมเหตุการณ์นี้เนี่ยลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ แต่ในขณะที่เวียดนามเนี่ยนะครับผมด้วยความที่ได้รับการสนับสนุนโดยตรงมาจากทางโซเวียต จนชนะสงครามมาได้เนี่ยเขาก็ปรับเปลี่ยนนะครับผมสังคมตามแบบฉบับของมาร์กซิสเลนินิสก็แน่นอนนะครับผมว่ามีความรุนแรง มีการจัดการกับขั้วตรงข้ามทางการเมืองแต่เรียกได้ว่าคนละเรื่องเลยถ้าเทียบกับสิ่งที่เขมรแดงทำไม่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไม่มีการเอาคนออกไปปลูกข้าว ไม่มีการฆ่าล้างปัญญาชนตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นแล้ว background นะครับผมอย่างแรกเลยคือ 2 ประเทศถึงแม้จะเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยแต่ก็เป็นคอมมิวนิสต์ที่ต่างกันสุดขั้วตามความหมายของประเทศต้นสังกัดของตัวเองนะครับผมอย่างจีนกับโซเวียต ซึ่งทีนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของจีนกับโซเวียตในช่วงปี 1960 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่ แน่นอนแหละตอนอเมริกาอยู่เนี่ยศัตรูคนเดียวกันเราก็ต้องช่วยกันสู้ก่อน แต่พออเมริกาไปแล้วนะครับผมจากภูมิภาคนี้เนี่ยเอาละโซเวียตกับจีนเนี่ยก็เริ่มมีข้อขัดแย้งกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาของชายแดน หรือความแตกต่างทางอุดมการณ์อย่างชัดเจนนะครับต่างฝ่ายก็ต่างมีลูกน้องของตัวเอง และความขัดแย้งของประเทศต่างค่ายเนี่ยนะครับผมก็เริ่มจะเกิดขึ้น นั่นก็คือฝั่งของเวียดนามและเขมรแดงนั่นแหละ เวียดนามเนี่ยนะครับผมไม่พอใจเลยกับการที่เขมรแดงเนี่ยทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชนของประเทศตัวเอง และก็ได้พยายามจะแทรกแซงนะครับผมกับเหตุการณ์นี้ ส่วนทางฝั่งของเขมรแดงเนี่ยก็เริ่มจะเป็นกังวลว่าเวียดนามเนี่ยนะครับผมต้องการที่จะผนวกรวมกัมพูชาสร้างเป็นรัฐคอมมิวนิสต์ใหม่ที่รวมประเทศในอินโดจีนทั้งหมด เพราะณเวลานั้นเนี่ยประเทศลาวเนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการปฏิวัติสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็อยู่ภายใต้การสนับสนุนนะครับผมของโซเวียต หรือพูดอีกนัยหนึ่งเนี่ยก็คือค่ายเดียวกันกับเวียดนามนั่นแหละพอเขมรแดง paranoid เนี่ยนะครับผมเหตุการณ์เนี่ยก็นำไปสู่ความขัดแย้งเพิ่มเติม นั่นก็คือเรื่องปัญหาของชายแดน และพื้นที่ทับซ้อนต่างๆ จนถึงขั้นทางกัมพูชาเนี่ยมีการส่งทหารข้ามชายแดนไปยังพื้นที่ของเวียดนาม และทำการสังหารหมู่คนเวียดนามที่อาศัยในพื้นที่นั้นๆด้วย บางแห่งเนี่ยนะครับผมมีตายหลักพันคนเลย จนเหตุการณ์เนี่ยนะครับผมมันถึงจุดแตกหักในวันที่ 23 ธันวาคม ปี 1978 กองทัพเขมรแดง 10 กองพลจากทั้งหมด 19 กองพลเนี่ยได้ทำการเปิดฉากโจมตีใส่ชายแดนเวียดนามทางตอนใต้เมื่อเรื่องถึงขั้นนี้เนี่ยนะครับผมทางเวียดนามก็ไม่ทนอีกต่อไปในวันที่ 25 ธันวาคมนะครับผมหรือวันคริสต์มาสเนี่ยกองทัพเวียดนามเนี่ยนะครับผมได้ทำการบุกแบบ full scale invasion นะครับผมคือมาหมดเลยทั้งยานเกราะรถถังปืนใหญ่ข้ามชายแดนกัมพูชาไปด้วยกำลังพลราวๆ 13 กองพลหรือประมาณ 150,000 นายเพื่อล้มรัฐบาลเขมรแดงของพลพตซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ฝั่งของเวียดนามนะครับผมที่ไม่พอใจเขมรแดงแต่ก็มีนะครับผมชาวกัมพูชาด้วยกันที่เคยอยู่ในกลุ่มเขมรแดงเนี่ยแหละทำการกบฏนะครับผมเปลี่ยนฝ่ายมาอยู่กับเวียดนามซึ่งกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับผมเรียกตัวเองว่าแนวร่วมสามัคคีสงเคราะห์ชาติกัมพูชาซึ่งหนึ่งในผู้นำนะครับผมสมาชิกสำคัญของกลุ่มนี้เนี่ยก็คือฮุนเซนนั่นเองนะครับด้วยทัพขนาดใหญ่นะครับผมของทางกัมพูชาที่มีทั้งรถถังและเครื่องบินร่วมกับกลุ่มของฮุนเซนเนี่ยกองทัพต่อต้านเขมรแดงเนี่ยนะครับผมก็ได้เดินทางมุ่งตรงเข้าสู่กรุงพนมเปญซึ่งในตอนแรกเนี่ยทัพของเขมรแดงเนี่ยก็ได้ทำการต่อต้านนะครับผมด้วยยุทธวิธีทางการทหารทั่วๆไปแต่ก็พ่ายแพ้มาทุกสมรภูมินะครับทำให้ด้วยเวลาเพียงแค่2อาทิตย์เท่านั้นจำนวนกองกำลังของเขมรแดงเนี่ยลดลงไปกว่าครึ่งเลยนะครับและกองทัพเวียดนามรวมไปถึงกลุ่มของฮุนเซนเนี่ยก็ได้เดินทางถึงกรุงพนมเปญในวันที่ 7 มกราคมปี 1979 นั่นเองและในวันที่8เนี่ยนะครับผมไม่รอช้ารัฐบาลใหม่ก็ถูกจัดตั้งขึ้นมานะครับผมในชื่อของสาธารณรัฐประชาชนกัมพูเชียหรือ PRK ที่ถูก back โดยเวียดนามก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับผมสิ่งที่เขาเรียกกันว่า Vietnamese Occupation in Cambodia ที่กินเวลาไปกว่า 10 ปีในขณะนั้นเนี่ยทางฝั่งของเขมรแดงก็เปลี่ยนการรบมาเป็นการรบแบบกองโจรและยังคงคุมพื้นที่ได้ส่วนหนึ่งนะครับผมโดยเฉพาะในแถบภูเขาใกล้ๆชายแดนของไทยซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยแหละครับผมที่นานาชาติเนี่ยต่างยื่นมือเข้ามาแทรกแซงกับเหตุการณ์ซึ่งนั่นเนี่ยก็รวมถึงไทยเราด้วยนะครับอย่างอเมริกาที่ยังคงเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับไทยเนี่ยก็ให้การสนับสนุนนะครับผมเขมรแดงแน่นอนว่าเขมรแดงเนี่ยนะครับผมชั่วร้ายมากๆนะในเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเขมรด้วยกันเนี่ยแต่เขาก็มองว่าเขมรแดงเนี่ยนะครับผมเป็นกองกำลังที่จะเป็นกันชนด่านแรกที่จะป้องกันนะครับผมอิทธิพลของคอมมิวนิสต์โซเวียตนั่นเนี่ยทำให้ในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมทั้งจีนอเมริกาและไทยเนี่ยนะครับผมมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากจีนเนี่ยได้มีการส่งอาวุธนะครับผมผ่านทางไทยเพื่อเข้าไปช่วยเหลือนะครับผมเขมรแดงให้รบกับกองกำลังของเขมรโปเวียดนามซึ่งอาวุธดังกล่าวเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมก็คือปืนอาก้าตระกูล Type 56 นั่นเองนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะครับผมกองทัพของเราเนี่ยถึงมี Type 56 ใช้จำนวนมากเพราะมันผ่านจากประเทศเราไปเป็นจำนวนล้านๆกระบอกเลยซึ่งการรบเนี่ยนะครับผมก็ดำเนินไปเป็นเวลาเกือบ10 ปีโดยที่ในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับผมเวียดนามก็ได้สู้กับจีนด้วยนะในสงคราม Sino-Vietnamese War แต่ผลออกมาเนี่ยเรียกว่าเสมอนะครับผมไม่มีใครชนะจนกระทั่งนะครับผมในปี 1991 เนี่ยสงครามครั้งนี้เนี่ยนะครับผมก็นับว่าจบอย่างเป็นทางการในสนธิสัญญาป Paris Peace Agreement ในปี 1991 มีการเปลี่ยนถ่ายอำนาจนะครับผมการเลือกตั้งและการกลับมาของราชวงศ์จนในปี 1993 เนี่ยนะครับผมกัมพูชาก็กลับกลายมาเป็นราชอาณาจักรกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ซึ่งณจุดนี้เนี่ยการเมืองของกัมพูชาเนี่ยต้องบอกเลยว่าซับซ้อนมากๆ แต่ก็อยู่นอกเหนือจากเรื่องราวของสงครามกัมพูชาเวียดนามของเราแล้ว ถ้าเกิดอยากฟังกันต่อเนี่ยก็สามารถขอเรากันมาได้เลยนะครับบอกว่าเอ๊ะเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เพราะได้มีช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่กัมพูชาเนี่ยมีนายกถึง 2 คนด้วยกัน นั่นก็คือเจ้าชายนโรดมรณฤทธิ์และฮุนเซน เป็นการแบ่งอำนาจกันนะครับผมโอ้โห เรื่องราวมันยาวมาก ถ้าอยากฟังไงขอกันมาได้เลย วันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ